คราวนี้อาจารย์มา ขยายความเนาะอธิบายต่อนะใน part ของ ที่เป็นต่อเนื่องจากโครงสร้างของโรงแรมนะเนื่องจากว่านิสิตบางคนก็ยังไม่ได้เรียนรายวิชา การจัดการและดำเนินการในธุรกิจโรงแรมเนาะอันนี้อาจารย์อธิบายเผื่อให้คราวนี้ในอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าในส่วนของทางท่องเที่ยวนะคะเนื่องจากกลยุทธ์ที่เราเรียนเนี่ยในรายวิชาเนี้ยมันครอบคลุมถึงเรื่องของอุตสาหกรรมบริการ และเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะคะ อันนี้เราก็เลยต้องมีการแตกแขนงลายให้ดูว่า ถ้าเป็น organization chart ของที่อื่นนะของบริษัท นะของสายการบินพวกนี้นะแล้วก็ของโรงแรมเนี่ยเวลาที่เขาสร้างเป็นผังในการวางระบบโครงสร้าง ระบบฟังก์ชันของหน้าที่เนี่ยเขาวางระบบโครงสร้างกันยังไง และเวลาที่จะต้องมีการวางแผนกลยุทธ์เนี่ยเขามีเทคนิคการวางแผนกลยุทธ์ยังไงนะคะคราวนี้ในส่วนของบ้านมัคคุเทศก์ทัวร์ อาจารย์ให้ดูนี่ก่อนบ้านมัคคุเทศก์ทัวร์เนี่ย เป็นบริษัทนะ ซึ่งสังกัดส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นสังกัดทั้งในส่วนของสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพ แล้วก็ในส่วนของสมาคมของมัคคุเทศก์ฟรีแลนซ์ด้วยนะคะ คราวนี้สำหรับบ้านมัคคุเทศก์เนี่ยนะเป็นบริษัทที่มีคุณภาพในระดับ top เลยทีเดียวนะอาจารย์ทำไมถึงบอกแบบนั้นตั้งแต่ความชัดเจนในเรื่องของการสร้างนะ itinerary นะก็คือรายการนำเที่ยว ในเรื่องของความ professional ในการทัวร์พวกนี้นะคะเขามี เม็ดงานก็คือเนื้องานเนี่ยการันตีออกมาอยู่แล้วนะคะคราวนี้อาจารย์ให้ดูนะในส่วนของ เรื่องราวนะ ของ บริษัทเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูตรงนี้ก่อน เราก็สร้างเป็นเว็บไซต์โดยปกตินี่แหละ ถ้าโดยทั่วไป เสร็จแล้วก็จะเห็นว่าในบริษัททัวร์เขาก็จะมีนะรายละเอียดว่าทัวร์ในประเทศก็คือ domestic tour ใช่ไหมทัวร์ต่างประเทศก็คือ outbound นะคะหรือว่าถ้าทัวร์ในประเทศอีกแบบนึงมี domestic กับ inbound tour เนาะ คราวนี้ก็จะมี activity ก็คือกิจกรรมที่พูดถึงเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็น team building ก็คือคนที่ต้องมีการทำกิจกรรมละลายพฤติกรรม ตัวที่เป็น team building เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของ incentive tour ก็คือทัวร์ที่ต้องออกไปในเรื่องของการ จัดสัมมนาหรือว่าให้ การตอบแทนนะในเรื่องของเป็นลักษณะของ welfare ทำกิจกรรมร่วมกันนะสร้างความสัมพันธ์ร่วมกันในองค์กรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะมีการให้บริการเรื่องของรถตู้รถบัส แล้วก็ข้อมูลข่าวสารอื่นนะ พอเราเปิดเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นรายละเอียดนะของบริษัท แล้วก็ผู้บริหารบริษัทนะคะเสร็จแล้วก็จะมีในเรื่องของข้อมูลบริษัทนะบริษัทมีการจดทะเบียนกี่บาทนะคะไว้ที่ช่วงไหนแล้วก็ได้รับอนุญาตนะใบอนุญาตตอนไหนในกรณีที่บริษัททำแบบนี้เพราะว่าเราสามารถเอารายละเอียดนะของใบอนุญาตประกอบนะธุรกิจนำเที่ยวเนี่ยไปตรวจสอบใน เว็บไซต์ของกรมการท่องเที่ยวก็คือสำนักงานทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์นะเขาก็จะมีการเปิดระบบให้เราเข้าไปตรวจสอบได้เหมือนกันว่าเป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายไหมค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ recheck ว่า บริษัทนี้นะได้รับการอนุญาตให้เปิดแล้วก็ให้ทำการบริการให้กับนักท่องเที่ยวจริงหรือเปล่าค่ะ คราวนี้มาดูนะในเรื่องของคอนเซ็ปต์ของ BMT เห็นไหม ที่นี่ก็จะเขียนชัดเจนมาก ขยับกันหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชากลยุทธ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์คุยก่อน คอนเซปต์ของ BMT ก็คือคอนเซปต์ของบ้านมัคคุเทศก์ก็จะเขียนว่ามุ่งเน้นการพัฒนาภายใต้หลัก something different นะก็คือเป็นกลยุทธ์หนึ่งกลยุทธ์ใหญ่นะในเรื่องของการสร้างความแตกต่างนะของผลิตภัณฑ์นะทางการท่องเที่ยวผลิตภัณฑ์ในการบริการ เพื่อที่จะแข่งขันกับคู่แข่งนะหรือว่าเพื่อที่จะสร้าง alliance ต่อไป ก็คือสร้างพันธมิตรต่อไปในเครือของการท่องเที่ยวโรงแรม แล้วก็ในเครือของอุตสาหกรรมบริการนะคะคราวนี้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะ vision ที่อาจารย์พูดอยู่บ่อยๆ vision ก็คือวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์ของ บ้านมัคคุเทศก์จะเขียนไว้เลยนะคะว่าเรามุ่งมั่นและพัฒนาการจัดการท่องเที่ยวทั้งในประเทศและภูมิภาค AEC นะทุกทวีปทั่วโลก วิสัยทัศน์ที่เขียนไว้จะต้องไปให้ถึงด้วยนะคะนะโดยปกติที่เขาเขียนไว้นี่คือเขามีความมุ่งมั่นว่าเฮ้ยฉันจะต้องไปให้ถึง ฉันต้องตอบสนองวิสัยทัศน์นี้เขาก็เลยเขียนเอาไว้นะคะอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเราดำเนินธุรกิจด้วยจิตใจแห่งการบริการด้วยศรัทธาต่ออาชีพนะคะเพื่อคุณภาพและศิลปะแห่งการเดินทาง ดังนั้นสิ่งที่เขาเขียนเอาไว้ทั้งสองข้อนี้ต้องมีดัชนีประเมินและดัชนีชี้วัดว่าเขาตอบสนองนะตัว vision ก็คือวิสัยทัศน์นี้จริงๆ คราวนี้ mission ก็คือสิ่งที่คนในองค์กรเนี่ยนะคนในบริษัททัวร์เนี่ยนะจะต้องดำเนินการร่วมกันนะเพื่อที่จะ ไปให้ถึงนะในตัวของวิสัยทัศน์ที่เขียนเอาไว้นะคะ มีเรื่องของอะไรนะพันธกิจขององค์กรก็ผู้จัดการเป็นผู้จัดการและดำเนินการในเรื่องของการประชุมนะบริษัทดูงานศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้นะคะประเด็นที่ 2 ก็คือเป็นผู้จัดการในการดำเนินงานท่องเที่ยวเพื่อรางวัลแห่งการ ทำงานก็คือ incentive travel ที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็เป็นผู้จัดการดำเนินการเพื่อการประชุมนานาชาติก็คือ convention เสร็จแล้วก็เป็นผู้จัดการและดำเนินงานนะตัวแทนให้คำปรึกษาเพื่อการจัดการนิทรรศการก็เป็น exhibition ค่ะ แล้วก็การประยุกต์การทำงานอย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็มีนวัตกรรมนะใหม่ๆตลอดเวลาพูดง่ายๆคือสร้างนวัตกรรมขึ้นมา สร้างความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาทางการท่องเที่ยวจาก R to R ก็คือ routine by research ของเขาอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เขาสร้างเป็น mission พันธกิจร่วมกันที่เขาจะต้องดำเนินการนะทั้งหมดเนี่ย5ข้อนี้เพื่อจะไปให้ถึงตอบสนอง vision ที่อยู่ข้างบนนะคะ อันนี้เราก็มาดูว่า service นะของที่นี่มีอะไรบ้าง เวลาที่เรามาดูเนาะ Service Me นะบริการในเรื่องของการจัดการท่องเที่ยวเพื่อสัมมนาประชุมดูงานแสดงว่าต้องเป็นลักษณะการแบ่งแยกนะแผนกออกมาเลยว่านี่คือการประชุมสัมมนานะ ถ้าเป็น inbound outbound นะ domestic เขาก็จะมีแผนกนะของเขาในการ จัดลายแผนกค่ะ คราวนี้ถัดมาก็เป็นในการรับยื่นวีซ่าแล้วก็ทำ English Camp เห็นไหม มีขาเป็น product line ขึ้นมาแล้วเป็น ใช้กลยุทธ์นะ differentiation แล้วค่ะ นี่คือความแตกต่างค่ะ แล้วก็บริการจัดกิจกรรม activity ice breaking ice breaking แล้วก็มี team building walk rally แล้วก็ car rally อันนี้ก็เพิ่มเข้ามาค่ะ แล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายเรื่องของ agent นะ authorize ของสายการบินอื่นๆทั่วโลกเลยนะเป็น เขาเรียกว่าเป็น คนที่ดูเป็น agent authorize ในเรื่องของการ contact ทุกสายการบินในการออกตั๋วเครื่องบินนะคะ แล้วก็การสำรองห้องพัก Hotel Accommodation ก็สามารถใช้บริการเขาได้ Hotel Resort B&B นะแล้วก็ Hostel พวกนี้นะคะ แล้วก็บริการให้เช่า Transportation VIP Van VIP Coach นะ Cruise Easy Package พวกนี้นะคะ แล้วก็ Free and Easy Package แล้วก็ให้คำปรึกษาในเส้นทางการท่องเที่ยวก็คือพูดง่ายๆเวลาที่เรา เรียนวิชาการดำเนินการนะในการท่องเที่ยวนะการจัดการและดำเนินการใน ธุรกิจนำเที่ยวเนี่ย เวลาที่เราจะเขียน itinerary เนี่ย itinerary มี 2 รูปแบบก็คือเป็น package tour นะกับอีกอันหนึ่งก็คือเป็น เขาเรียกอีกอันหนึ่งเหมือนกับ tailor นะเป็น tailor made itinerary tailor made ก็คือคนที่มีการตัดเย็บ tailor คือคนที่ เป็นช่างตัดเสื้อค่ะ เวลาที่เราเป็น tailor made ก็คือเราจะต้องเป็นคนออกแบบเส้นทางท่องเที่ยวให้เขา เขาก็จะมาจ้างเรา ก็จะเป็นลักษณะการให้คำปรึกษาเรื่องเส้นทางท่องเที่ยวนี่แหละ นี่คือวิธีการในการเขียนนะ การให้บริการของบริษัททัวร์ก็จะเขียนแบบนี้ แต่ถ้าเขาไปเขียนว่า tailor made นะ itinerary เนี่ย โดยปกติการใช้คำที่เป็น technical term แบบนี้เราจะรู้เฉพาะคนในคนที่ทำงานนะคะแล้วคนที่อยู่ในสายนะแต่ถ้าคนข้างนอกเขาจะไม่รู้เลยว่า tailor made itinerary คืออะไรวะอย่างนี้นะเขาก็จะงงนะอย่าง DMC อย่างนี้นะคะ DMC เนี่ยก็จะเป็นตัวแทนนะของบริษัทในด้านของบริษัทนำเที่ยวพวกนี้เราก็ต้องทราบนะคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์เฉพาะ แล้วก็เป็นโครงจริง ๆ ที่เราต้องใช้ เพราะเวลาที่เข้าสู่บริษัททัวร์ปุ๊บทุกคนจะใช้ ศัพท์ technical term ทั้งหมด เราคงไม่มานั่งสาธยายอธิบายเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเขาสาธยายอธิบายให้คนข้างนอก ซึ่งไม่ได้มีองค์ความรู้เรื่องของการใช้ศัพท์เทคนิค หรือว่าการใช้ศัพท์ที่เป็นเฉพาะของคนท่องเที่ยวค่ะก็จะอธิบายให้คนข้างนอกฟังก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือโครงสร้างงานก็จะเป็นแบบนี้ นี่ตัวอย่างบริษัทแรก คราวนี้เรามาดูอีกบริษัทหนึ่ง Win Win Asia Win Win Asia เนี่ยเป็นบริษัทคุณภาพมาก เพราะว่าจะรับเป็นลักษณะของ outbound ถามว่า inbound มีไม่มีค่ะ inbound outbound ได้หมดเลย แต่คราวเนี้ยเวลาที่ inbound ปุ๊บส่วนมากนะ ลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าที่เป็น foreign ค่ะ FIT ก็คือนักท่องเที่ยวต่างชาตินะแล้วก็จะดูแลนะในเรื่องของ MICE ด้วยนะคะ MICE นะเป็น meeting นะเป็นอะไร incentive C ก็คือ convention แล้วก็ E ก็คือ exhibition นะคะมีอยู่ 4คำนะ ก็เข้าไปสู่เรื่องของการทำ ประชุม MICE นะคะก็คือ TCEB มาแหละนะที่อาจารย์เล่าไปก่อนหน้านี้นะคะอันนี้ของ Win Win Asia เนาะ บริษัทก็อยู่ที่พหลโยธินเพลสนะคะพหลโยธินพาร์คเพลสที่ ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เท่าไหร่หรอกเกษตรศาสตร์ที่บางเขนนะ มาดูโครงสร้างการบริหารงานก็จะมี managing director เนาะแล้วก็จะมี director and general manager นะก็จะดูแลในเรื่องของ การบริหารจัดการนะในบริษัทนะ ครอบคลุมทั้งหมดค่ะ ถัดมาก็จะมี representative Germany นะคะ แล้วก็ออสเตรียกับสวิตนะก็คือในฝั่งยุโรปนะ ออสเตรเลียก็คือประเทศหนึ่งนะออสเตรียก็คืออีกประเทศหนึ่งค่ะ อย่าสับสนนะออสเตรเลียก็คืออยู่ที่ประเทศ ออสเตรเลียแล้วก็อยู่ที่ทวีปออสเตรเลีย แต่ถ้าออสเตรียฮังการีพวกเนี้ยก็จะอยู่ที่ฝั่งยุโรปเนาะมันคนละทวีปตามโครงสร้าง ของ การวางยุทธศาสตร์นะแผนผังนะของการท่องเที่ยวนะคะ คราวนี้มาดู part ในส่วนของคนที่เป็น functional นะ แผนกในแต่ละแผนกงานมีแผนกอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ reservation operation นะ coordination นะ administration นี่เขาเขียนไว้เลยนะในนี้ แล้วก็จะมีส่วนของ accounting ค่ะนี่ แล้วก็จะมีเรื่องของ IT นะแล้วก็มีเรื่องของไกด์พวกนี้นะคะ แล้วก็มี driver service แล้วก็เป็น outsource ข้างนอกที่เป็น partner บริษัทวินวินเอเชียเนี่ยก็จะรับนิสิตฝึกงานนักศึกษาฝึกงานนะเหมือนกันค่ะ ดังนั้นก็จะต้องมีการสอบสัมภาษณ์นะมีการ test นิสิตเหมือนกันค่ะ ดังนั้นเรื่องของภาษาอังกฤษก็ต้องมีการ groom ตัวเองนะแล้วก็ลองไปทดสอบดูค่ะ อันนี้เป็นบริษัทที่อาจารย์บอกเลยว่าเป็น quality อีกนิดหนึ่งอ่ะก็จะเต็ม max ละอันนี้คือการันตีเรื่องของ คุณภาพของบริษัทค่ะมีอีกหลาย ๆ บริษัทที่เป็นบริษัททัวร์แหละ คราวนี้โครงสร้างของการบริหารงานระบบของการเขียนนะโครงสร้างก็ถ้าเป็นสไตล์ของบริษัททัวร์จะไม่เขียนเป็นผังชาร์ตเหมือนโรงแรมนะเนื่องจากว่าเขาสามารถที่จะเกิดความ flexible เกิดความยืดหยุ่นในเรื่องของการบริหารจัดการได้ไม่จำเป็นต้องเขียนแล้วเป๊ะๆทุกเรื่องเพราะถ้าคนหนึ่งไม่คนหนึ่งเนี่ย วันนั้นอ่ะคนหนึ่งออกไปทำงานข้างนอก คนที่อยู่ด้านข้างสามารถ ดำเนินการงานทั้งหมดได้ต่อเลยค่ะ คือ flow งานต่อได้โดยที่ไม่ได้มีการหยุดไม่ได้มีการรอ เพราะว่าทุกคนนะเป็นคนที่อยู่ในบริษัททัวร์จะต้องรู้ระบบงานท่องเที่ยวอยู่แล้วค่ะดังนั้นการ contact งานหรือการอะไรเนี่ยเขาจะใช้วิธีการก็คือทุกคนจะต้อง flow งานเรียนรู้งานร่วมกันทั้งหมดเพราะทุกอย่างทำเป็นระบบงานนะเราไม่ได้เป็น one man show เราเป็น as a team member มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ คราวนี้อีกส่วนหนึ่งในส่วนของท่องเที่ยวไปละนะคราวนี้ในส่วนของ โลจิสติกเนาะ คือในส่วนของ airline เอาให้ดูคือบางกอกแอร์เวย์ค่ะ บางกอกแอร์เวย์เนี่ย เขาก็จะจับมือกับบริษัท NS นะ NS Group ค่ะ โดยปกติบางกอกแอร์เวย์เนี่ยชื่อมันบอกแล้วล่ะว่าจะต้องมีการขายนะจองตั๋วเครื่องบินค่ะ โดยเฉพาะเลย อันนี้คือ core นะ core product เลยนะก็คือผลิตภัณฑ์หลักก็คือเรื่องของตั๋วเครื่องบินนะคะแต่ครั้งนี้พอเขามาจับมือปุ๊บนะกับ NS เนี่ยนะ NS Group นะคะ ปุ๊บเราก็เห็นลายของผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้นก็คือว่าเขาก็เข้ามาดูแลนะในเรื่องของผลิตภัณฑ์อื่นๆนะยกตัวอย่างเช่นนะโดยปกติขายแค่ ticketing ใช่ไหม ก็จะมาดูนะในเรื่องของวีซ่าให้ด้วยนะคะ หลังจากวีซ่าแล้วเขาดูอะไรให้อีกนะ มีในเรื่องของ hotel นะคะการจองห้องพักนะเรื่องของทัวร์แพ็กเกจนะอยู่จะให้เป็นลักษณะของ tailor made หรือว่าเป็นแพ็กเกจทัวร์ที่เขียนมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องของการจอง นะในเรื่องของรถเช่าอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ private car หรือว่าเป็น taxi rental พวกนี้นะลักษณะทั้งหมดเนี่ยถ้าเรารู้จักพื้นฐานของเขาในการที่จะทำกลยุทธ์ได้เราต้องรู้จักพื้นฐานแล้วก็ศึกษานะข้อมูลพื้นฐานขององค์กรซะก่อนนะเราถึงจะไปทำการวิเคราะห์ แล้วก็วางแผนระบบของเราได้เหมือนกันนะ อันนี้ครบนะ ทั้ง ให้ดู part ใหญ่ๆก่อนนะถามว่ามันมีรายย่อยอื่นอีกไหมเยอะมากค่ะในส่วนของ ท่องเที่ยวบริการนะเยอะนะอันนี้ให้ดูเป็น main หลักๆไว้ก่อนค่ะ คราวนี้ หมดจากตัว โครงนะที่อาจารย์ให้ดูละพอเวลาที่เขาจัดโครงปุ๊บเราก็ต้องดูแผนผังนะเราก็ดูโครงสร้างขององค์กรนะเราถึงจะมาจัดได้ว่าเฮ้ยอันไหนที่อยู่ที่เป็น กลยุทธ์ระดับบริษัทระดับองค์กรก็คือ corporate strategy อันไหนที่อยู่ที่ กลยุทธ์ระดับกลางก็คือ business strategy ใช่ไหมแล้วก็กลยุทธ์สุดท้ายก็คือกลยุทธ์ที่เป็น functional strategy ก็คือกลยุทธ์เฉพาะฝ่ายงานพวกนี้นะคะพอเราแยกเสร็จปุ๊บเราถึงจะมาเลือกใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ แล้วก็มาเลือกใช้กลยุทธ์ sub ย่อยที่อยู่ในนั้นนะในการวิเคราะห์ต่อไป ดังนั้นวิชานี้ถ้าในกรณีที่เราจะสอบ เราคงไม่ได้สอบแบบนะ open เราไม่ได้สอบแบบ close นะเราก็สอบแบบ open เต็ม stroke อะอยู่จะไปเปิดหนังสืออ่านที่มุมไหนของโลกก็แล้วแต่ เพราะว่าอะไรเราต้องใช้องค์ความรู้ในการวางแผนกลยุทธ์พอสมควรค่ะ อันนี้ดังนั้นเอกสารประกอบเรื่องอื่นๆ ก็จะมีความสำคัญกับรายวิชานี้มากๆ ดังนั้นเราต้องเป็น Open Exam แน่นอน เปิดเอกสารนะค้นหาเอกสารได้หมดทุกซอกทุกมุม แล้วก็กลับมาตอบในสิ่งที่มันเป็นคำถามนะที่เขาตั้งคำถามเอาไว้ค่ะคราวนี้ พอเราทราบเรื่องระดับของกลยุทธ์ใหญ่ๆล่ะ มันมีอยู่ 3 ระดับ คราวนี้ต่อไปเราก็จะมาดูว่าแต่ละ ระดับกลยุทธ์มันมีกลยุทธ์ย่อยนะที่เราจะต้องเลือกมาใช้ในบริษัทของเราเนี่ยกี่กลยุทธ์ ก่อนหน้านี้อาจารย์เอาให้ดูแล้วในเรื่องของบริษัทบ้านมะกุเทศ บ้านมะกุเทศใช้กลยุทธ์ differentiation ไปแล้วก็คือกลยุทธ์ในการสร้างความแตกต่างนะในการ ทำเป็น product นะผลิตภัณฑ์ที่อยู่ข้างในนะคะแล้วก็เน้นเรื่องของคุณภาพการบริการนะเขาจะเน้นอยู่2ส่วนเวลาที่เราดูเมื่อสักครู่นี้ดังนั้น เขาเขียนแบบนั้นเขาก็จะมีวิธีการเขียน แล้วก็บ่งชี้เห็นว่าฉันก็ใช้กลยุทธ์นี้นะแต่ไม่ได้เขียนตรงๆว่านี่คือกลยุทธ์ที่ฉันใช้นะแต่เขียนเป็นลักษณะของการบรรยายที่อยู่ข้างในนะคะนี่คือสไตล์ของคนท่องเที่ยวกับสไตล์ของคนโรงแรมจะไม่เหมือนกันนะลักษณะของการ เขียนงานหรือว่าลักษณะของการนำเสนอก็จะแตกต่างกันนะคะ